กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ ช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของความหมายของคำว่านครศรีธรรมราชกันนะ นครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นหนึ่งคำที่ประกอบไปด้วย4พยางค์ครับก็คือนครศรี ธรรมะธรรมแล้วก็ราช นครเนี่ยแปลว่าเมืองใหญ่ศรีแปลว่าสิริมงคลมิ่งขวัญความรุ่งเรือง ความงามความเจริญประเสริฐธรรมนะเป็นคำนามทั้งหมดนะครับที่พูดมาเนี่ยหมายถึงพระธรรมแปลว่าคุณความดีส่วนคำว่าราชนะครับแปลว่าพระเจ้าแผ่นดินลากศัพท์มาจากคำว่า ลอชอ นะแปลว่าพอใจลอชอน่าจะเป็นละชะหรือว่าลดนี่แหละนะครับแปลว่าพอใจนี่เองทั้งนี้เนี่ยคำว่าสีสามารถเป็นคำนำหน้าคำนามอื่นได้เพื่อแสดงความยกย่องเช่นศรีลังกา และพญาศรีสุนทรโวหาร ในที่นี้จะเห็นคำว่าสีเนี่ยถูกวางไว้หน้าคำว่าธรรมเพื่อต้องการชี้ว่าพระธรรม ก็คือคุณความดีที่สถิตณเมืองนี้เป็นที่ยิ่งมิ่งเป็นมิ่งขวัญแก่บ้านเมือง จึงจัดกลุ่มคำใหม่เป็นนคร บวกศรี ธรรมบวกราช นะครับ แปลโดยรวม ความได้ว่าเมืองใหญ่อันปกครองด้วยพระราชาผู้ทรงธรรมอันประเสริฐ พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ